เอานี่เนี่ยไม้เนี่ยไม้ มันยังไม่ได้ขาดคำเลย ขี่ได้สบาย โอ้ โชว์เดี๋ยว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 
หักหักไหม
เช็คร่างกายหน่อยครับ เจ็บตรงไหนไหมพิเศษไหม จุกๆไม่เป็นไรแต่ถ้าแบบเจ็บเป็นพิเศษเราเช็คก่อน กำลังบอกอยู่เลยเมื่อกี้ว่าระวังไม้ดัก
เจ็บขานิด
แล้วเป็นประสบการณ์
หักไหมหักไหม
ไม่หักไม่
ไม่อยากไม่อยากเอาเช็คก่อนโอเค
แต่ว่าเมื่อกี้โชคดีนะจักรยานโดนใส่หัว
โอเคโอเคพักก่อนพักก่อน
ใส่หมวก
เดี๋ยวเคลียร์ เคลียร์ให้เจ้าบ้านก่อน
ทำไมล้มได้ไงมันปักใช่ไหม
แอร์ไม่ถ่ายน้ำหนัก
ถ่ายถ่ายไปหลังเหรอพี่
อ่าใช่มันต้องถ่ายไปหลัง
ถ่ายไปหลังครับ แอร์แอร์แอร์คือพอขึ้น
ปึ๊บ
ขึ้นแอร์ก็เหมือนเดิมเลยแล้วพอเหมือนเดิมปุ๊บหนักอยู่หน้าพอลกหน้าลงก็ไปเลย
ปึ๊บ โอ้
แต่ถ้าถ่ายหลังยังไงไม่ไม่ม้วน ซ่อมซ่อมซ่อม มองไกลๆ ตูดไปหลังเบาะตูดหลังเบาะมองไกลมองไกล เห็นไหม
อ่าถ้าตูดคุณเยอะกว่านี้หน่อยหนึ่งคุณก็ลงนิ่มกว่านี้ละ
เอ๊ะยังติดมองล้อหน้าอยู่
อ่า
อันนี้มาไม่เร็วไงแต่ถ้ามาเร็วนี่น่าน่ากลัวอยู่
คุณต้องต้องเยื้องตูดไปหลังข้างหลังอีกหน่อยหนึ่ง
เออครับ มันทีนี้พอเจออะไรมันก็ไม่ม้วน เจอหินหินใหญ่ก็ไม่ม้วนมันจะมันจะดิดลอยแทน ถ้าเราน้ำหนักไปหน้ามันมันม้วนธรรมชาติไง ได้ครับนี่ดูแลเพื่อนด้วยนะดูแลเพื่อนด้วย
อ่าได้ครับ
<laughs> ทุกทริปเลย
ผ่านแล้วผ่านแล้วทีนี้เพราะว่าไอ้ไอ้ค่าแบบนี้มันอาจจะเจอเรื่อยๆ
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวมีเรื่อยๆมีเรื่อยเพราะฉะนั้นแอร์ได้ใช้เลยท่ามาตรฐาน ย้อนตูด อันนี้อันนี้มันจะไหลโฟล์แล้วก็เดี๋ยวเข้าป่าไผ่แล้วระวังมันตรงนี้ไม่มีอะไรแล้ว ซ้ายครับซ้ายซ้าย
ครับ
ปั่นไปบ่นไป
บ่นไปปั่นไปเราต้องบ่นก่อนปั่นครับ
โอ้ยเร็วเนี่ยปั่นปั่นขึ้นมาปุ๊บปั่นลายไหนขึ้นมาลายปกติเลยใช่ไหม ที่เราปั่นกัน
single track ขึ้นมาใช่
เฮ้ยเราเราบาตั้งนานแล้วอันนี้ทันแล้วอ่ะโอ้โหเหงื่อยังไม่ซึมเลย อันนี้เพื่อนๆสนคูด
นี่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 จูเลน่า เอ็กซ์ เอส
สวัสดีครับโอ้โห
มือใหม่เลยเนี่ย
ลมมามาเชือด
พามาเชือดพามาเชือด
อ๋อมาเชือด รูดปืดเลย โอ้โห เบรกกลางเนินแล้วก็ ลงจากรถได้เลย ตอนนี้มันแค่ห้าสิบเมตรยี่สิบเมตรเองมั้งเนี่ย
ลองดูเว้ย
มาแล้วลองครับเห็น
ต้องหย่อนนะหย่อนให้เยอะเลยนะเนี่ยแค่เนินนี้ก็ต้องหย่อนบานแล้วเนี่ยอ่ะ
เบาะอยู่ที่อกเลย เอาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อนไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยเนี่ย บองบองมากเลยเนี่ย เนี่ย ครั้งมันจะได้ต่อชีวิตเลย แต่ถ้าไม่มั่นใจก็คือแค่แค่เบรกแล้วก็ลงจากรถเลย
แต่ผมชอบประโยคนี้พี่จริงๆเลย เออได้ล้มสักครั้งเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ล้มตลอดชีวิต
ไม่ลงได้ครั้งได้ตลอด เดี๋ยวจัดท่าจัดท่านะจัดท่าแอร์ ใช่
ต้องอย่าง
เดี๋ยวพี่จับแฮนด์ให้
หาขนาน
เบรกไปนะเอาลองขึ้นดูครับ
ลองขึ้น
เบรกหน้าหลังคู่กัน แต่ถ้า เอานิดเดียวถ้าไม่ได้ก็ลงเลย <laughs> เดี๋ยวมันหน้าเดี๋ยวอาจารย์หญิงว่า
ให้เยอะเข้าไว้
อะไรนะ
เอาเอาเบรกให้เยอะเข้าไว้ไม่ต้องไปเร็ว
มองไกลอ่ะ ถ้าไม่ได้ก็เบรกเบรกล้อตายหยุดมั่นใจลงมันมันมันลงได้ลงจากรถได้ตรงนี้ <laughs> โอเค ลองไม่ลองก็เขียนได้ครับมีให้เล่นอีกหลายที่
อะไร
แต่ถ้าแต่ถ้าผ่านนี้ไปมันจะผ่านได้ทุกที่เลย <laughs>
ชืบชืบชืบ
เว้ย คิดมากมันจะกลัวเออ แต่ว่าหย่อนตูดนะห้ามแบบทิ้งหนักมาหน้านะ หย่อนเยอะๆเลย ไม่ยังไงไม่ทิ่ม ยิ่ง ชันแบบสี่ห้ายังไม่ทิ่มเลย เอออย่างนี้เลยครับ เบาะเบาะอยู่ตรงอกเลย นี่เลยใช่แล้วเบรกหน้าหลังมาเลย
ทำไมรู้สึกมันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
งั้นวิธีแก้เอาเบาะลงดูก่อนครับแอมมาเดินอ่ะ เดินอย่างเงี้ยเดินดูอ่ะมันไม่ชันเลย เดี๋ยว พอดูอย่างงี้มันเหมือนชันไง ใช่ครับ นี่เลย พอพอเนี่ยเห็นไหมไม่ชันเนี่ยเหมือนวิ่งเทรลอะธรรมดาเลยเนี่ยเห็นไหม ไม่ชัน
downhill ปื๊ดเลยนะ
โอ้ย ไม่เหมือนกัน
เห็นไหมไม่ชันไม่ชันเห็นไหมแค่อยู่บนรถแล้วมันกลัวเอง
เอกลากไม้
ประมาณแค่ยี่สิบห้าองศาเอง ท่านเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ไม่เกินแปด
คุณคุณมาทำให้ผมดูบ้าง
ลองลองรถแอร์เลยครับ
ลองไหม
เอาเอารถแอร์ขึ้นแล้วมันมันหนักกว่าเดิม
อ๋อโอเคโอเค มันต้องปลดล็อกว่าถ้าขี่ trail มันจะเจอแบบนี้ตลอด เจอหนีไม่พ้นเลยทางแบบเนี้ย ถ้าขี่ไม่ได้ก็จะไม่ได้ตลอด แต่ถ้าลองเอาแค่ ตรงเนี้ยชันสุดพอเลยเนี้ยไม่ชันแล้วไอ้พอถึงเนี้ยเห็นไหมไม่มีอะไรแล้ว แต่อย่าเร็วอย่ามองกอไผ่ถ้ามองกอไผ่มันเข้าซุบเข้ากอไผ่เลย นายปอนสาธิตนี่ เบาะสูง นี่เห็นไหมครับท่าเนี่ยมองไกลๆไหม มองไกลตูดอยู่หลังเบาะแล้วก็เบรก แล้วก็มองเลยไปเลย เนี่ยลงนิ่มๆเลยดูไม่รีวิวความเร็วเลย ถึงแล้วไม่มีอะไรเลย
เพราะภาพภาพพี่กรณ์มันน่ากลัวมากเลย ฟรึบ
เดี๋ยวไอ้นั้นลืมตัวไป
โอ้
เบรกไม่ดีเบรกไม่ดี
เฮ้ยเขาโปรกว่าเยอะ อ่า
ช้า
ลองดูนะครับ
ใช่มองไกลนะอย่าลืมหัวใจมันเลย ไม่ต้องสนใจล้อหน้าครับ รถมันผ่านได้เอง ใช่แล้วเบรกหน้าหลังแช่สองอัน รอไว้เลยตามสะดวกกี่นิ้วก็แล้วแต่ ใช่ครับมอง เอาขาขึ้นเอาลองแค่ต้นไม้ต้นนี้ก่อนถ้าผ่านได้ก็ผ่านถ้าไม่ผ่านก็ลงเข็นเลยต้นไม้เนี่ยมองไกลย้อนตัวดิ
เบรก
อยู่เบรกอยู่เบรกเหลือ ย้อนตัวดิ แต่ขึ้นขึ้นรถก่อนมันไม่ขึ้นยากอืม เอาที่มั่นใจจะได้แบบปลดล็อกจิตใจไปเลย เดี๋ยวกลับไปนอนไม่หลับ จนตูดเออยอดเออเออยอดอีก ย้อนอีก น่าจะได้ว่ะ น่าจะได้ว่ะ มองไกลย้อนตูดเนี่ยได้แล้วเนี่ย เกือบเลยแล้วเนี่ยเกือบเลยจุดจุดชันสุดแล้วเนี่ย เอาเลยครับ ย้อนตูด โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อย่างนี้ถือว่าผ่านแล้ว เออ ได้ได้ได้อย่างนี้ได้แล้วอย่างนี้ไม่ชันแล้ว โอเคแล้วรอดแล้ว
ยันไว้เฉยๆ
ได้แล้วอย่างนี้ก็โอเคแล้ว มันต้องมีครั้งแรก นะ
มันต้องกำเบรกหน้าด้วยตรงเนี้ยถึงจะ มันต้องกำทั้งสองทั้งสองข้าง
ทำสองข้างใช่ไหม นะ ไม่มีอะไรเห็นไหม ไม่มีอะไร ดูขาขายังขายังหย่อนข้างอยู่เลย
แล้วต้องกำเบรกสองข้าง ไม่งั้นรถมันจะเสีย
มองไกลครับมองไกล
เห็นเถิด
โหนี่มารู้หลักเนี่ยโหอัดกันมา ปั่นก็ปั๊บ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 เลยเนี่ย
ต้องส่งต้องเข้าเกียร์รอเลย ต้องรู้รู้ลาย ไหมสบาย นะสบาย ไปครับ
โอเคครับ
นะผ่านเนินแล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว เพราะหลังนี้มันมันไม่มีชันมากแล้ว เส้นทางที่เนี่ยครั้งแรกของแอร์แอร์คิดว่าเป็นไงบ้างครับ
ครับก็เทคนิคเยอะนะครับผมต้องเตรียมตัวมาเยอะๆนะครับ ทักษะการถ่ายน้ำหนัก controlling นะครับควรจะ มีไว้บ้างนะครับ มันมีหินลอย หลายๆจุดที่วัดใจเหมือนกันนะครับโอ้โห โอเคครับพี่ตรงนี้หรือเปล่าที่บอก
ใช่ใช่นี่มีสะพานเนี่ยเออตรงนี้แหละ
เห็นเถิด
ขี่ได้ครับลองม้วนหน้าตรงนี้ ต้องหย่อนตูดเยอะๆได้
พี่กรณ์ได้ไหมครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขี่ได้แต่ไม่ได้ขี่นานแล้ว ไปขี่ได้ เพราะถ้าเราหย่อนตูดอ่ะมันชนมันมันชนมันก็ขึ้นไงไม่ไม่ม้วน ศูนย์ถ่วงมันอยู่หลังไง หินโคตรสูงเลยมั้ยพอชนปุ๊บมันก็ขึ้นมาเฉยๆมันไม่ม้วนเพราะอยู่เงี้ยเมื่อกี้ ชนยังไงก็ลอยขึ้น
ไปต่อครับ
แต่เวลายืนดูข้างบนนี้โอ้ยเหี้ย <laughs> มาแล้ว อันนี้เหมือนกันอันนี้ชันน้อยกว่าตรงนู้นนะตรงนั้นยังผ่านได้นะ มองไกลย่อนตูด มองไกล มองไกลๆย่อนตูด หาขนานเอ๊ะ ขี่ได้ไม่สนใจลายไปได้มองไกลย่อนตูด เอาตรงนี้ถ้าไม่มั่นใจก็ เข็นก่อน โอ้ย มันไปได้หมดแค่หย่อนตูดเนี่ยคืออย่างเงี้ยสมมติอยู่อย่างเงี้ย มันชนมันถ้าคนธรรมดามันจะม้วนใช่
อืม
มันดีดขึ้นเอง
ครับ
รถต้องดีดขึ้นเอง เสียงอะไรวะหลวมอะ เหมือนอะไรหลวมเลย อ๋อไม่มีระแวงไปเอง ครับ นี่เหมือนจะม้วนแต่พอ หย่อนถ่ายน้ำหนักก็ไม่เป็นไรหาย ลงพักแล้วจุดพัก พักแป๊บนึงแล้วขี่ลงแล้วหมดรอบแรก เดี๋ยวพาลงทางนี้เลย ไปก่อนครับเจอกันครับทุกคนครับสวัสดีครับเจอกันครับบาย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่พาลงแล้วพา พาลง
ก็เหมือนเดิมครับจบทริปนี้แล้วผมก็ต้องไปพบแพทย์เหมือนเดิมนะครับ
ใครเอาปลอดภัยเอาปลอดภัย ไอ้ไหนไอ้ไหน
โอเคครับ เจอกัน